Golden Tulip Pattaya Beach Resort ห้องก็น่ารักดู กว้างมากนะ ระเบียงใหญ่มาก สวยงามเนาะ เฮ้ยเจ๋งมากเลยอะสุดยอดวิวคือดีมากเลยอะสวยมาก ชาบูหน้าตาดีมากเลยอะฟินมาก ลมดีบรรยากาศดี คือเยี่ยมยอดอะ มองสิขอบคุณค่ะ ขอบคุณเฮิร์ตด้วย เช่นเคยนะคะ Nott อยู่กับเฮิร์ตอันนี้เป็นรถตู้ที่เช่า แล้วก็มีคนขับขอบคุณเฮิร์ตแล้วก็ถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลต่างๆ ให้เข้าไปในแฟนเพจเป็นเฮิร์ตไทยแลนด์ค่ะ
มีโปรโมชั่นครับผม
โปรโมชั่นเยอะจริงๆ
เข้าไปในเว็บไซต์ของเฮิร์ตครับผม
ค่ะ
สมัครเข้ามาเองมันก็จะมีราคาพิเศษนะครับ
ในเว็บไซต์ราคาพิเศษ แล้วก็มีสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วย
มีหลายสาขาครับผมทั่วประเทศ
พัทยาเราก็มีนะจ๊ะ วันนี้จะเป็นยังไงคุ้มค่าตื่นยังไงนะจ๊ะ โอเค ที่นี่มีสัญลักษณ์ การันตีว่าของเรานี่ปลอดเชื้อเยี่ยมยอด ล็อบบี้ก็จะมีตรวจอุณหภูมิ partition กันแบบนี้ Golden Tulip Pattaya Beach Resort นะคะ เราอยู่ที่นี่ สอง วันหนึ่งคือรีวิวที่นี่เต็มๆ มีคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ เยี่ยมยอดเจ๋งมาก คาเฟ่นี่คือ walk in ได้เลยนะคะ ไม่ต้องพักที่นี่ก็ได้ อ๋อ มาผิดทางครับ ต้องลงไปทางนี้ ขึ้นมาที่ห้องแล้วนะคะ ให้ดูว่าที่ห้องของตัวเองเห็นปราสาทสัจธรรมใช่ไหม แล้วก็นี่นะคะระเบียงใหญ่มาก แล้วเมื่อกี้ก็ห้องเนี่ยคือเป็นห้องยอดฮิตเลยอึ๊บนี่ก็จะมีชิงช้ารูปไข่อย่างนี้ เมื่อกี้ก็นั่งอย่างนี้แหละจะหลับแล้ว มันหมุนได้ด้วยนะ เห็นนะ โอ้ย ปึ๊บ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 นี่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 แบบนี้เห็นไหม ซึ่งก็ นั่งชิล ต่างๆนานาหลับได้ ใครจะมาตามรอยห้องนี้คือ Deluxe Corner Suite นะคะ กว้างมากนะ จริงๆค่ะกว้างมาก ให้ดูวิวกันก่อนละกันว่า Deluxe Corner Suite เนี่ยเราจะได้เห็นกับอะไรกันบ้างนะ ข้างล่างเป็นสระว่ายน้ำ ถ้าใครชอบที่เป็นห้องที่เป็นเหมือนเป็น pool access อะคือเดินลงสระได้เลยก็โอเค ก็มีหลาย type ให้เลือกสรรนะนะคะ Nott ชอบห้องนี้เพราะว่าเหมือนแบบได้ take view นูนต่างๆ เมืองพัทยา ชิลมาก สวยงามเนาะ อ่ะเข้ามาดูในห้องกันบ้างนะคะ ห้องก็น่ารักดู นี่ ก็จะมีโซนเป็นอ่ะนั่งชิลๆโซฟา สามารถขยับเขยื้อนมานั่งชมวิว มองเห็นวิวทะเลได้ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้สามารถเปิดแล้วก็ลมก็พัดเห็นไหมเพราะมีระเบียงมันเป็น corner เนาะตรงมุมอย่างนี้ค่ะ อยากเห็นห้องน้ำนี่ ห้องนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ นี่แล้วก็มีในส่วนของ shower แยกชัดเจนเลย เยี่ยมยอดไปเลย อย่างที่บอกคือห้องเนี้ยมันมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ เพราะนั้นน็อตโตะไม่บอกราคาแล้วกัน แต่ใดๆก็ตามแต่เนี่ยความสวยงามน็อตโตะชอบมาก feel นี้ เดี๋ยวมีเรื่องกินที่เด็ดมาก น็อตโตะไม่พลาดเรื่องกินอยู่แล้ว เป็นซีฟู้ดแซบบรรยากาศก็แซบก็แบบอ้อยเอนกายก่อนอืมบ๊ายบาย อันนี้ก็จะเป็น feel ของ Pool Access ที่น้องโตนั่งต่อแตะอยู่ตรงนี้แหละ นี่ก็คือมองเข้าไปอะนะคะ ก็เป็นนี้ อ๋อ สวัสดีค่ะ อยู่พัทยาเหรอคะ อ๋อ อยู่จังหวัดไหนคะ อ๋อ อ๋อ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ <laughs> เที่ยวให้สนุกขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่ติดตามรายการ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ พี่ๆเขาน่ารักมากเลยเขาดูรายการเราค่ะ วันนี้เราเจอแฟนรายการเยอะเหมือนกันนะโหดีใจดีใจ ว้าวมาก ว้าวมาก นี่คือ S'more Beach Bar เยี่ยมยอดไปเลยนะ เฮ้ยเจ๋งมากเลยอะ เจ๋งจริงนะ เยี่ยมยอดเลยอะสุดยอด นี่มองเห็นปราสาทสัจธรรมเลยอะ ชิลมากๆอะคนน้อยด้วยมั้งเยี่ยมยอดมากเลยอะตรงนี้มันเหมือนเป็นแบบค่อนข้างส่วนตัวมากด้วยมันสุดขอบอยู่ตรงนี้พอดีเลยมันมีสันกั้นเขื่อนอะเหมือนกั้นระหว่างเราให้เป็นแบบ private อะนั่นนั่นดูนกนั่นดิเห็นปะ นู่นอะเรามี ซีฟู้ดชาบูแซบ เครื่องดื่มยามเย็นยาวๆ วิวคือดีมากเลยอะสวยมาก ชาบูแอบแซบเซตนี้เนี่ยนะคะ ราคาที่เห็นมี lobster ด้วยนะ ทุกอย่างคือจัดใหญ่เห็นกันอยู่แล้วในสิ่งนี้ราคา สองพันห้าร้อย สำหรับ สองท่านนะ คือถ้าจองเซตนี้ก็คือพักฟรีเป็นห้อง sea view ด้วยนะจ๊ะ หน้าตาอาหารใช่ไหม แล้วดูวิวรอบข้างก่อนนะ ปราสาทสัจธรรมเมืองพัทยาทะเล sunset โอ้ยอะไรกันขนาดนี้ อันนี้ก็ค็อกเทลหรือม็อกเทลอย่างม็อกเทลเขาสตาร์ทหลักสิบเองนะคะ ค็อกเทลก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ สตาร์ทเนาะ นี่ชาบูแอบแซบนะ ดูก็ไม่เห็นว่าต้องแอบอะไรเลยเนาะ เพราะว่าอลังการขนาดนี้ก็ ฟินมาก หน้าตาดีมากเลยอะดูดิ อลังการ ลมดี บรรยากาศดี happy น้ำจิ้มแซ่บมากรสชาติบรรยากาศเราให้คะแนน พูดได้เลยว่า ยากคือเยี่ยมยอดอะน้ำซุปก็อร่อย ลองดูว่าซีฟู้ดที่เรามาปิ้งข้างบนเป็นไงมั่งนะฮะ อืม โอ้ยน่ากลิ่นมันหอมมาก แล้วมันบรรยากาศ แล้วแบบ สรุปมาว่ามันดีมาก มันเจ๋งมากจริงนะ แล้วมันโปรมันก็เยอะ แล้วมัน อยากให้มากันอะ ใครไม่มาอยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอกว่ามันดีแค่ไหนของจริงอะมันแบบเยี่ยมยอดมากจริงๆ คือเยี่ยมมาก อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Make Awake นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด See First ด้วยมีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนถึงหน้าบ้านเลย กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะสำหรับ channel ของ น็อตโตะ นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆ มีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนกันถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ ไข่ล่วงไปแล้ว พอเหอะเนาะเราเราปล่อยให้เราได้กินตามสบายได้ยังอะ
กินคนเดียวเหงาไหมฮะ
จริงๆก็ไม่ได้อยากกินคนเดียวนะเนี่ยถ่ายเสร็จยัง ไม่รีวิวอะเฮ้ยเราเราอยากกินเฉยๆแล้วอะ